รอกที่อยู่ข้างหน้าของเราสองท่านนี้นะฮะก็คือ รอก Closer นะครับที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะครับ
ครับผม
ก็อย่างนี้ครับ วันนี้มีคนถามมากันเยอะว่า รอกตกลงมีกี่เบอร์นะครับก็ต้องบอกว่ามีเบอร์ สามพัน สี่พัน แล้วก็ หกพัน
ครับ
แต่ณบัดนี้นะครับขอแจ้งก่อนเลยนะครับว่าที่บริษัทนะครับเบอร์ หกพัน ยังมีอยู่เบอร์ สามพัน ยังมีอยู่ที่หมดก็คือเบอร์ สี่พัน นะครับ จะขอบอกว่าถ้าวันนี้ยังสนใจกันอยู่นะครับเบอร์ สามพัน ยังพอมีนะครับแต่เบอร์ สี่พัน ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถติดต่อได้ตามร้านแล้วก็ที่วันนี้เราจะมาให้ดูก็คือว่า
ครับผม
เบอร์ สามพัน กับเบอร์ สี่พัน แตกต่างกันตรงไหนครับเดี๋ยวให้อาจารย์โค้ชพี่เก่งเป็นคนอธิบายเลยครับเชิญเลยครับพี่
ครับ ก็อ่าอย่างที่เราทราบทั่วไปอย่างเช่นรอกแบรนด์ดังๆก็จะผลิตออกมาแบบนี้เหมือนกันนะครับก็คือเบอร์ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยก็ใช้ body ตัวเดียวกันนะครับอย่างตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเบอร์ สามพัน กับ สี่พัน เนี่ยคือใช้ body ตัวเดียวกันนะครับต่างกันที่ spool แค่นั้นเองนะครับ อ่ะอย่างนี้บางท่านก็เลยถามผมว่าถ้าอย่างเงี้ยเขาซื้อ เบอร์ สามพัน ไปแล้ว อยากจะ ซื้อ spool เบอร์ สี่พัน เพิ่มได้ไหมผมก็บอกว่าได้นะครับท่านก็จะคราวนี้ท่านก็จะมีรอกสองเบอร์ใช้เลยนะครับนี่ผมถอด spool เบอร์ สี่พัน ให้ดูก่อนนี่เบอร์ สามพัน นะครับ ก็สลับ spool กันได้เลยนะครับ
อะไรข้างในใช้กันได้หมดใช่ไหมครับ
ชิ้นเดียวกันทุกอย่างนะครับ body ตัวเดียวกันเลยนะครับ นะครับนี่ แค่นี้เองเราก็เอา spool นี้มาใส่นะครับก็ใส่ได้พอดี นะครับ
โอเคทีนี้เดี๋ยวพี่ช่วยเทียบให้ทางกล้องดูหน่อยครับว่าเบอร์ สี่พัน กับ สามพัน มันต่างตื้นลึกต่างกันขนาดไหน
อ่าก็จะ ต่างกันที่ นี่นะครับ ความลึกของ spool นะครับ แล้วก็ขนาด diameter ของ spool ก็จะต่างกันด้วยนะครับ ก็ถ้าถามว่ามากไหมก็ นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเรื่องความจุสายอย่างเดียวเองนะครับ diameter ของเบอร์ สามพัน ก็จะเล็กกว่านะครับเบอร์ สี่พัน นะครับ พอสมควร ก็ไม่ถึงกับมากเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นสาย พี อี เนี่ยก็อาจจะต่างกันอยู่ประมาณเอ่อผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้า พี อี หนึ่งนะครับก็จะต่างกันอยู่ประมาณสัก หกสิบเมตรโดยประมาณนะครับอยู่ที่หน้าตัดของสายด้วยนะครับ พี สอง เนี่ยก็จะต่างกันอยู่ประมาณสักสี่สิบ สามสิบห้าถึงสี่สิบเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับเบรกก็เท่ากันนะครับห้องเบรก นะครับพระจานกดเบรกฝาเบรกก็ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับ